สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกกันเรื่องเทคนิคจัดการความเครียดนะครับ โดยเฉพาะสำหรับคนที่ต้องอาตัดสินใจในสถานการณ์กดดันๆ อย่างการเทรดนี่น่าสนใจเลย ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้มาจากแหล่งข้อมูลหนึ่งครับ ชื่อว่าเทคนิคหายใจลดเครียดเพื่อเทรด เป็นส่วนที่ว่าด้วยเรื่องการฝึกหายใจโดยเฉพาะเลย เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ จะมาทำความเข้าใจเทคนิคที่เขาเรียกว่า box breathing กัน ว่าเอ๊ะ มันคืออะไร แล้วมัน work จริงไหม ช่วยได้ยังไงบ้าง
ค่ะ เป็นเรื่องสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ การจัดการความเครียดเนี่ย คือมันส่งผลกับการตัดสินใจเราเต็ม ๆ เลย ยิ่งถ้าเป็นกิจกรรมที่ต้องนิ่ง ๆ ต้องใช้สมาธิเยอะ ๆ อย่างการเทรดนี่ แบบพลาดนิดเดียว เครียดหน่อยเดียว อาจจะไปเลยก็ได้ค่ะ
ครับ งั้นเรามาลงรายละเอียดที่ตัวเทคนิค box breathing กันเลยดีกว่า มันมันเป็นยังไงครับเนี่ย
คือเทคนิคนี้จริง ๆ แล้วเอ่อไม่ใช่เรื่องใหม่นะคะ เขาใช้กันมาสักพักละ ในข้อมูลบอกว่ากลุ่มคนที่ต้องควบคุมใจตัวเองมาก ๆ เวลาเจอกับความกดดันสูงๆมาค่ะ
อืม ครับ
อย่างพวกนักกีฬาเก่งๆ หรือว่าทหารเขาก็ใช้เทคนิคนี้กันอยู่ค่ะ เพื่อช่วยให้รับมือกับสถานการณ์เฉพาะหน้าได้ดีขึ้น
อ๋อ น่าสนใจครับ ทำไมกลุ่มคนที่ต้องนิ่งมาก ๆ ถึงเลือกใช้เทคนิคนี้ แสดงว่ามันต้องมีผลลัพธ์ที่แบบชัดเจนมาก ๆ เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ผลที่เขาพูดถึงชัดๆ เลยก็คือ มันช่วยลดอัตราการเต้นของหัวใจลงได้
อ๋อ ลดการเต้นของหัวใจ
ค่ะ ซึ่งอันนี้เป็นสัญญาณของความเครียดอย่างหนึ่งเลย แล้วก็เอ่อช่วยให้ใจเราสงบลงได้ การที่เรากำหนดลมหายใจให้มันเป็นจังหวะเท่า ๆกันแบบนี้นะคะ เชื่อกันว่ามันไปช่วยปรับสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ
ครับ
ทำให้ร่างกายเราแบบกลับเข้าสู่โหมดผ่อนคลายได้เร็วขึ้นค่ะ
ฟังดูก็ไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ให้ผลดีแล้ววิธีการฝึกตามที่เขาแนะนำในแหล่งข้อมูลนี้ เอ่อ ต้องทำยังไงบ้างครับ
วิธีการนี่คือตรงไปตรงมามาก ๆ ค่ะ ที่เขาเรียกว่า box breathing ก็เพราะว่าจังหวะการหายใจมันเหมือนเราวาดรูปสี่เหลี่ยมตามไปด้วยเลย
อ๋อ สี่เหลี่ยม
ค่ะ เริ่มจากหายใจเข้าช้า ๆ นะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่
ครับสี่วิ
แล้วก็กลั้นหายใจไว้
ฮะ
นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหมือนกัน
กันสี่
ใช่ค่ะ จากนั้นก็หายใจออกช้าๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่
ออกสี่
และสุดท้ายก็กลับมากลั้นหายใจอีกครั้งค่ะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครบพอดีเป็น หนึ่ง รอบค่ะ
อ๋อ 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 มันเป็นจังหวะสี่ สี่ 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 แบบนี้นี่เอง
ใช่ค่ะ
เข้ากลั้น ออก กลั้น อย่างละ สี่ วินาที
ค่ะ
แล้วต้องทำกี่รอบครับ
ในข้อมูลเขาแนะนำว่าให้ทำซ้ำแบบนี้สัก ห้า รอบค่ะ
ห้ารอบ
ค่ะ แล้วก็มีจุดสำคัญที่เขาเน้นย้ำไว้เลยก็คือ ควรจะฝึกเทคนิคนี้ก่อนเริ่มเทรด
อ่าฮะ ก่อนเลย
ใช่ค่ะ หรือว่าก่อนที่เราจะต้องเข้าไปอยู่ในสถานการณ์ที่เรา พอจะรู้ตัวว่าเออ มันน่าจะกดดันนะ เพื่อเป็นการแบบเตรียมใจไว้ก่อนล่วงหน้าค่ะ
เข้าใจแล้วครับ คือเหมือน warm up จิตใจให้พร้อมรับมือว่างั้นเถอะ สรุปได้ว่า Box Breathing นี่เป็นเครื่องมือที่ดูเหมือนจะง่าย ๆ นะครับ แต่ก็มีประสิทธิภาพดีสำหรับจัดการความเครียดเฉพาะหน้าได้
ใช่เลยค่ะ ทำได้ง่ายมากๆ แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลย แค่มีสติอยู่กับลมหายใจ แล้วการที่ใจเราสงบขึ้นเนี่ย มันก็ส่งผลดีต่อการตัดสินใจอยู่แล้วนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องเทรดอย่างเดียวด้วย
จริงด้วยครับ
สถานการณ์อื่น ๆ ในชีวิตประจำวันที่มันกดดันๆ ก็น่าจะเอาไปปรับใช้ได้เหมือนกันค่ะ
อืม นั่นสินะครับ ก็น่าคิดต่อไปเหมือนกันนะครับว่า ถ้าเกิดเราเอาเทคนิคการหายใจแบบนี้ ไปลองฝึกใช้เป็นประจำ สม่ำเสมอจริง ๆ จังๆ เนี่ย มันจะส่งผลต่อระดับความเครียดโดยรวมของเรา หรือว่าความสามารถในการรับมือกับเรื่องท้าทายต่างๆ ในชีวิตของเราในระยะยาวได้มากน้อยแค่ไหนกันนะ